สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 พฤษภาคม 2567 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยกรณีเกิดเหตุดินถล่มในรัฐเอกราชปาปัวนิวกินีและข้อความพระราชสารอำนวยพรในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโครเอเชีย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยกรณีเกิดเหตุดินถล่มในรัฐเอกราชปาปัวนิวกินีเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 ความว่า พระท่านเซอร์บ๊อบดาดาเอผู้สำเร็จราชการแห่งรัฐเอกราชปาปัวนิวกินีกรุงพอร์ตมอสบีข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าเกิดเหตุดินถล่มรุนแรงที่หมู่บ้านเกากะลัมในจังหวัดเอนกาทำให้มีผู้เสียชีวิตนับพันคนและมีผู้สูญหายอีกเป็นจำนวนมากขณะที่ความพยายามในการค้นหาให้ความช่วยเหลือเป็นไปด้วยความยากลำบากยิ่ง ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจด้วยใจจริงมายังท่านและโดยเฉพาะครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ต้องประสบความทุกข์ยากและความเจ็บปวดสูญเสีย เราขอตั้งจิตภาวนารำลึกถึงประชาชนชาวปาปัวนิวกินีในพิบัติภัยครั้งนี้ทั้งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประชาชนชาวปาปัวนิวกินีจะสามารถผ่านพ้นความยากลำบากนี้และสามารถฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ได้โดยเร็วพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโครเอเชียในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโครเอเชียซึ่งตรงกับวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 ความว่า พระท่านนายซอรันมิลาโนวิชประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโครเอเชียกรุงซาเกร็บในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโครเอเชียข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบแต่ความสุขสวัสดิ์ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวโครเอเชียประสบความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง ความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและโครเอเชียได้เจริญงอกงามมาอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมาด้วยความเคารพยกย่องและความปรารถนาดีที่มีต่อกันอย่างมั่นคงข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่ามิตรภาพอันดีนี้จะเป็นส่วนสำคัญของความพยายามร่วมกันในการกระชับความร่วมมือในด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวให้แน่นแฟ้นและบังเกิดผลดียิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 7:20 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณหน้าอาคารจักรพงษ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ทรงบาทเนื่องในโอกาสวันสถาปนาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครบ 110 ปีร่วมกับคณะผู้บริหารคณาจารย์แพทย์พยาบาลบุคลากรของโรงพยาบาลและคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก่อตั้งขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่มีพระราชประสงค์ที่จะสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงจัดตั้งสภากาชาดซึ่งเรียกกันในเวลานั้นว่าสภาอุณาโลมแดงสำหรับรักษาพยาบาลผู้เจ็บไข้และเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคตพระราชโอรสและพระราชธิดาทรงเห็นพ้องที่จะสร้างโรงพยาบาลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเป็นถาวรประโยชน์อนุสรณ์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขนานนามตามพระปรมาภิไธยในสมเด็จพระบรมชนกนาถว่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และทรงเปิดโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2457 จากนั้นเวลา 9:08 น.เสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ 51 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์มีวาระพิจารณาอาทิ งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 การขออนุมัติปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตผู้ได้รับปริญญาเกียรตินิยมและผู้ได้รับเหรียญรางวัลประจำปีการศึกษา 2566 การขออนุมัติผู้สมควรได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติประจำปีการศึกษา 2566 การขออนุมัติเพิ่มรายชื่ออาจารย์ประจำหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสถาบันกับเครือข่ายพัฒนาความเข้มแข็งต่อภัยพิบัติไทยและบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสถาบันกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน เวลา 14:27 น.เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์พูนสุขเจนพานิชวิสุทธิพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีนำนางสาวสิริพรธรปราณีผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ1ปีการศึกษา 2564 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานปริญญาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตเป็นกรณีพิเศษจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้มีอุปการะคุณเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกและพระราชทานพระราชวโรกาสให้ประธานคณะกรรมการบริหารมูลนิธิรามาธิบดีและคณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรจำลองพระพุทธรูปทองคำขนาดหน้าตัก5นิ้วต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่ประจำปี 2567 มูลนิธิรามาธิบดีซึ่งพิจารณาเรื่องต่างๆตามระเบียบวาระได้แก่การดำเนินงานของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีอาทิการควบรวมวิทยาลัยราชสุดาและคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเข้าด้วยกันภารกิจครั้งใหม่เพื่อมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการผ่านการศึกษาการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดดาวินซีเพิ่มโอกาสรอดผู้ป่วยพร้อมช่วยลดความเจ็บปวดและระยะเวลาพักฟื้นรายงานกิจการและกิจกรรมมูลนิธิรามาธิบดีรวมทั้งรายงานงบการเงินประจำปี 2567 โอกาสนี้ได้พระราชทานภาพวาดลายฝีพระหัตถ์ประจำปี 2567 เพื่อจัดทำของที่ระลึกการกุศลเพื่อจำหน่ายนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้ป่วยต่อไป
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานทางสัตวแพทย์ณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานจังหวัดนครราชสีมาเป็นวันที่2วันนี้เวลา 7:45 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ในการทรงงานทางสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ของโรงพยาบาลเพื่อทำหมันสุนัขและผ่าตัดจากภาวะรังไข่คงค้างสำหรับการทำหมันสุนัขเป็นวิธีการลดการขยายพันธุ์ที่ดีกว่าการฉีดยาคุมกำเนิดที่อาจเกิดภาวะมดลูกเป็นหนอง ในการนี้ทรงเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือทางการสัตวแพทย์สำหรับทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ด้วยการให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดและทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพตลอดการผ่าตัดเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัข สำหรับภาวะรังไข่คงค้างคือภาวะที่มีการค้างหรือคงเหลืออยู่ของเนื้อเยื่อรังไข่หลังจากสุนัขหรือแมวได้รับการทำหมันส่วนใหญ่มักพบในสุนัขมากกว่าแมวอาจเกิดจากการนำรังไข่ออกไม่หมดหรืออาจเกิดจากการทำเนื้อเยื่อรังไข่ตกลงในช่องท้องในระหว่างการผ่าตัดทำหมันสุนัขมักจะแสดงอาการเป็นสัดภายหลังการทำหมันระหว่าง3 เดือนถึง5 ปีขึ้นอยู่กับปริมาณของเนื้อเยื่อรังไข่ที่คงเหลือ
หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศบูชาพระรัตนตรัยในวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าพุทธศักราช 2567 วันนี้เวลา 9:39 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังทรงจุดเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศบูชาพระรัตนตรัยและทรงจุดเทียนในโคมเพื่ออัญเชิญไปจุดบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงต่างๆที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศไว้เนื่องในวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าหรือวันอัฐมีบูชาพุทธศักราช 2567 ประกอบด้วยวัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดบรมนิวาสราชวรวิหารและวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีจารึกหิรัญญบัตรพระราชาคณะเจ้าคณะรองตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาสมณศักดิ์ วันนี้เวลา 14:08 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีจารึกหิรัญญบัตรพระราชาคณะเจ้าคณะรองตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาสมณศักดิ์รวม5รูปดังนี้ พระพรหมวชิโรดมปริยัตยาคมธุรโกศลโสพลศีลสมาจารย์บริหารศาสนกิจดิลกตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารเขตบางกอกใหญ่ พระพรหมพัชรยานมุนีศรีวิปัสสนาธุราจารย์ไพศาลวิเทศศาสนกิจวิสิตศรีลาจารย์ดิลกสาธกธรรมวิจิตรมหาคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณสถานพำนักสงฆ์บ้านไร่ทอศรีจังหวัดนครราชสีมา พระพรหมศักยวงศ์วิสุทธิ์พุทธพจนวราลังการไพศาลวิเทศศาสนคุณวิบุญประชาสังคหกิจปฏิภาณธรรมวิจิตรยติคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดบวรนิเวศวิหาร พระพรหมวชรวิมลมุนีศรีวิปัสสนาวรนายกดิลกศาสนกิจพิธานปฏิภาณธรรมสาธกตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ พระพรหมวชรธีราจารย์มหาจุฬาลงกรณ์บริหารวรกิจวิสิทธิพุทธธรรมพานีศาสตรเมธียานดิลกตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดปากน้ำเขตภาษีเจริญทั้งนี้ด้วยทรงพระราชดำริว่าพระสงฆ์ซึ่งดำรงในสมณคุณมีอุปการะยิ่งแก่การพระศาสนาสมควรจะได้เลื่อนอิสริยฐานันดรในสมณศักดิ์สูงขึ้น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคแก่สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์บ้านเกร็ดตระการเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีธีระเชียงทองเป็นประธานเชิญอาหารพระราชทานสิ่งของพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์บ้านเกร็ดตระการอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่ 3 มิถุนายน 2567 เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์และเจ้าหน้าที่รวม 120 คนมีสุขอนามัยและมีสุขภาพจิตที่ดีสถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์บ้านเกร็ดตระการจังหวัดนนทบุรีเป็นหน่วยงานในสังกัดกองต่อต้านการค้ามนุษย์กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นสถานรองรับผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พ.ศ. 2551 และฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติมมีภารกิจหลักในการช่วยเหลือและคุ้มครองสวัสดิภาพหญิงและเด็กที่ตกเป็นเหยื่อจากการค้ามนุษย์โดยให้ที่พักพิงที่ปลอดภัยจัดหาอาหารให้บริการเพื่อเยียวยาฟื้นฟูทั้งทางร่างกายจิตใจสังคมให้การศึกษาและฝึกอาชีพสำหรับผู้เสียหายต่างชาติจะมีการผ่อนผันให้อยู่ในราชอาณาจักรได้ชั่วคราวและให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายและพิทักษ์สิทธิประโยชน์ในการเยียวยาให้ความช่วยเหลือในการส่งกลับคืนสู่ครอบครัวโดยทำงานร่วมกับสหวิชาชีพและองค์กรภาคีเครือข่ายทั้งภายในประเทศและต่างประเทศเพื่อสร้างหลักประกันว่าผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จะเข้าถึงบริการและได้รับการดูแลช่วยเหลือสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณค่ามีศักดิ์ศรีและประกอบสัมมาอาชีพมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการดูแลให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและมีโภชนาการที่ดีอันจะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดี
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเทศนาธรรม4ภาคทั่วไทยครั้งที่3วันนี้ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเทศนาธรรม4ภาคทั่วไทยครั้งที่ 3 ซึ่งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและวัดประยุรวงศาวาสจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 รวมทั้งเพื่อเผยแผ่หลักธรรมคำสอนในรูปแบบของการแสดงพระธรรมเทศนาเป็นการธำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาให้มั่นคงโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรครั้งละ 14 ไตรถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่แสดงพระธรรมเทศนาและพระภิกษุสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ภายในงานมีการแสดงปาฐกถาธรรมพิเศษโดยพระพรหมบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสการแสดงพระธรรมเทศนาโดยนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงและเทศนาธรรมสองธรรมาสปุจฉาวิสัชนาซึ่งเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาที่มีมาตั้งแต่อดีตกาล โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งขึ้นด้วยมีพระราชปณิธานในการสนับสนุนพระสงฆ์ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาพุทธธรรมชั้นสูงซึ่งสามารถเข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาได้ด้วยตนเองและนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอดเพื่อพัฒนาความรู้และคุณภาพพระสงฆ์ให้เป็นหลักทางใจของประชาชนและสังคมไทยสืบไป
องคมนตรีติดตามและขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นวันที่ 2 วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปติดตามการดำเนินกิจการของสหกรณ์การเกษตรโรงสีข้าวพระราชทานอ่าวน้อยจำกัดอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานเครื่องสีข้าวพร้อมอุปกรณ์เมื่อปี 2524 เพื่อให้สมาชิกนิคมสร้างตนเองมีข้าวไว้บริโภคและเพื่อจำหน่าย ปัจจุบันมีสมาชิก 473 คน นอกจากนี้ได้ส่งเสริมและพัฒนาให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เปิดให้ผู้สนใจเข้ามาศึกษาดูงาน โอกาสนี้ได้ติดตามความคืบหน้าการปรับปรุงซ่อมแซมโครงสร้างอาคารและแผนฟื้นฟูกิจการของสหกรณ์ด้วย จากนั้นไปติดตามการพัฒนาแหล่งน้ำณโครงการอ่างเก็บน้ำคลองบึงอันเนื่องมาจากพระราชดำริก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2534 เพื่อจัดหาน้ำอุปโภคบริโภคให้กับสมาชิกนิคมสร้างตนเองและใช้ในพื้นที่เพาะปลูกมีพื้นที่ชลประทานกว่า 16,000 ไร่ โอกาสนี้องคมนตรีให้ข้อเสนอแนะต่อการดำเนินโครงการและพบปะกับสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำและสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในช่วงบ่ายลงพื้นที่เยี่ยมแปลงนาข้าวของนายจิตขอพรสมาชิกสหกรณ์โรงสีข้าวพระราชทานและสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำอ่างเก็บน้ำคลองบึงณขอพรฟาร์มอำเภอเมืองซึ่งใช้ที่ดินบางส่วนจะทำศูนย์การเรียนรู้การทำนาร่วมกับสหกรณ์การเกษตรโรงสีข้าวพระราชทานอ่าวน้อยจำกัดเพื่อให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ขั้นตอนการทำนาโดยนำข้าวเปลือกที่ได้มาสีที่โรงสีข้าวพระราชทานและมอบข้าวสารให้กับนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมนำไปบริโภค
องคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการศึกษาอบรมหลักสูตรพัฒนาองค์ความรู้และเสริมสร้างเครือข่ายขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่ 11 วันนี้ที่อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการนักพัฒนาตามแนวพระราชดำริพพรรุ่นที่ 11 ซึ่งสำนักงานกปร.โดยสถาบันอนุชิตพิพัฒน์จัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 พฤษภาคม ถึง 19 กรกฎาคม 2567 เพื่อเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมที่ปฏิบัติหน้าที่ในการดำเนินงานสนองพระราชดำริมีความรู้ความเข้าใจและร่วมกันสร้างเครือข่ายในการขับเคลื่อนและขยายผลการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและสานต่อพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชน พร้อมกันนี้ได้ปาฐกถาพิเศษเรื่องประสบการณ์การสนองพระราชดำริเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนแก่ผู้เข้ารับการอบรมจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนจำนวน 50 คน
องคมนตรีเป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการและติดตามการดำเนินงานในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตก วันนี้ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการผลสำเร็จจากการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมบนพื้นที่สูงเพื่อความมั่นคงและยั่งยืนพร้อมบรรยายพิเศษเรื่องโครงการหลวงซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญเนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีพระราชปณิธานแน่วแน่ในการสืบสานรักษาและต่อยอดงานของโครงการหลวงให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติปัจจุบันการดำเนินงานต่างๆสร้างประโยชน์ต่อภาพรวมของประเทศโดยด้านเศรษฐกิจมีพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์องค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมมากกว่า 500 รายการประชาชนบนพื้นที่สูงได้รับประโยชน์ 2,300 กลุ่มบ้านในพื้นที่ 123 อำเภอ 18 จังหวัดคิดเป็นร้อยละ 54.70 ของพื้นที่สูงทั้งประเทศและสามารถเพิ่มพื้นที่สีเขียวในพื้นที่ภูเขาทางภาคเหนือกว่า 16,000 ไร่ ในตอนบ่ายไปตรวจเยี่ยมศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตกอำเภอแม่ออนร่วมพูดคุยกับผู้นำชุมชนในการบริหารจัดการชุมชนบ้านแม่กำปองหมู่บ้านเก่าแก่กว่า 150 ปีที่เปิดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ท่องเที่ยวเชิงนิเวศโดยศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตกเป็นหนึ่งในพื้นที่ส่งเสริมซึ่งได้รับพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนดำเนินงานทดสอบการเพาะเห็ดหอมและกาแฟอาราบิก้าเมื่อปี 2524 เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาราคาเมี่ยงตกต่ำ ปัจจุบันเกษตรกรปลูกพืชผักภายใต้ระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัยและช่วยรักษาระบบนิเวศโดยปลูกกาแฟภายใต้ร่มเงา ปีที่ผ่านมาชุมชนบ้านป๊อกได้รับรางวัลชนะเลิศแปลงกาแฟแปลงใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัดเชียงใหม่และระดับเขตภาคเหนือตอนบนและโครงการหลวงตีนตกเป็น1ใน 11 ชุมชนโครงการหลวงที่ได้รับรางวัลชุมชนคาร์บอนต่ำระดับดีเยี่ยมจากมหาวิทยาลัยมหิดล
คณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาตรวจเยี่ยมโครงการกำลังใจในพระดำริที่จังหวัดตราด วันนี้ที่เรือนจำชั่วคราวเขาระกำอำเภอเมืองจังหวัดตราดคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาโดยพลอากาศเอกสมคิดสุขบางรองประธานคณะกรรมการไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการที่ดำเนินงานในสังกัดเรือนจำจังหวัดตราดเพื่อให้ผู้ต้องขังที่มีความประพฤติดีและใกล้พ้นโทษได้รับการฝึกอบรมอาชีพนอกเรือนจำเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนพ้นโทษต่อมาในปี 2553 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดามีพระดำริให้นำโครงการกำลังใจเข้าไปพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังนำร่องในพื้นที่เรือนจำ 5 จังหวัดโดยน้อมนำแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้จัดการอบรมและฝึกอาชีพให้แก่ผู้ต้องขัง 12 ฐานการเรียนรู้อาทิการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหม่อนไหมได้นำมัลเบอรี่เป็นน้ำมัลเบอรี่ที่ได้รับการรับรองเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปฐานการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดการเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงและไก่พื้นเมืองพระราชทานปัจจุบันยังเป็นศูนย์เรียนรู้การท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่เปิดให้ผู้สนใจเข้าไปศึกษาดูงานที่ผ่านมามีผู้ต้องขังจากทั่วประเทศผ่านการอบรมและฝึกอาชีพแล้ว 16 รุ่นรวมกว่า 1,600 คน
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่ 3 มิถุนายน 2567 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 1-5 มิถุนายน 2567 และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1-7 มิถุนายน 2567 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทางนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ